สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม บิทคอยสายฟรีนะครับ วันนี้มาแนะนำการสมัคร กระเป๋า coin หรือกระเป๋าที่ไว้เก็บบิทคอยของเรา ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มสมัครเลยครับ ใส่ อีเมลของเราจะเป็น Hotmail Gmail ก็แล้วแต่นะครับท่านของท่านที่ท่านมี ถามเรา ป้ายถนน มันก็จะส่งรหัส ไปที่เมลเรา เราก็เอารหัสนั้นมายืนยัน เราก็ใส่รหัสไป ตามที่มันส่งไปที่เมลเรา นี่ก็เป็นนั้น ต่อไปมันก็ให้เรามายืนยันอีก ยืนยันเข้าระบบ ของมัน มันก็จะส่งโค้ด ไปที่อีเมลของเราอีกทีนึง เพื่อยืนยันการเข้า นี่ก็ข้ามไปก่อนนะครับใครที่มีเวลาก็ยืนยันได้ นี่ก็เป็นหน้าตา กระเป๋าคอยเรา แล้ว บางคนว่าเอ้ย แล้วเวลาไปสมัครคอยแล้วเขาให้ยืนยันที่อยู่กระเป๋าคอยเราอยู่ดูตรงไหน นี่ครับ มากดตรงนี้ที่อยู่กระเป๋าคอย นี่คือรหัสที่อยู่กระเป๋าคอยเรา เวลาเราไป ทำ ในเว็บแล้วมันให้เรายืนยันรหัสกระเป๋าคอยแล้วก็ตัวนี้ เข้าไปวาง ก็ตรวจสอบดีๆนะครับว่ามันตรงกันไหม แล้วก็มันก็มี QR code ให้ด้วย กระเป๋า coin หรือเวลาเรา ต้องการฝาก coin เข้ามาก็ ที่นี่เลยครับ เพื่อฝากเงินเข้ามาเพื่อจะซื้อ บิทคอยน์เพื่อเอาไปลงทุน สำหรับสายลงทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวส่ง บิทคอยน์ที่เราจะลงทุนไป ให้เว็บ ที่เราจะลงทุนด้วย ก็เป็นจำนวนเท่าไหร่ กี่ coin แล้วก็นี่ก็คือที่อยู่กระเป๋า coin ของเว็บนั้น แล้วก็บันทึกช่วยจำด้วยว่าเรา ส่งไป ลงทุนทำเกี่ยวกับอะไร ก็ไม่มีอะไรครับ นี่ก็คือเนี่ยกระเป๋า coin เรา เอาไว้เก็บบิทคอยน์ พอได้เยอะๆแล้วก็ถอน เป็นเงินสด มันก็มีขั้นตอนการถอน ก็ไม่ยากครับผม ก็ลองสมัครกันดู เก็บไว้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามครับ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อธิบายก็ไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ ก็ขอโทษด้วยครับผม